ก็สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็จะมาลอง ระเบิดดัน รถไฟดูฮะ รถไฟขั้นพรีเมียม ลองดูสัก50รอบถ้ายังไหวถ้าผมยังไหวอยู่ก็จะรออีกสักอีก50รอบเป็น100รอบฮะ ตอนนี้ก็เริ่มเที่ยงดูแล้วก็น่าจะทั้งวันยันเที่ยงยันตอนถึงตอนกลางคืนเลย ก็อาจจะมีเบรกไปลงวอบ้างฮะ ตอนนี้ในคลังผมก็ ถ้าได้เพชรมาเดี๋ยวผมก็จะไปฝากไว้ในร้านแต่ว่า ตอนนี้ในร้านผมมีแค่ อย่างเดียวฮะก็จะฝากไว้ในร้านแต่ว่าจะตั้งราคาเวอร์ไว้ฮะเพื่อเป็นเก็บไว้เพราะว่ามันคง คลัง ผมคงไม่พอฮะ เดี๋ยวค่อยมารวมกันตอน จบภารกิจแล้วกันฮะ เดี๋ยวผมจะลงมา test สักรอบหนึ่งครับว่าจะจบได้สักกี่นาที โอเคฮะตอนนี้ผมลงมาแล้ว1รอบ นี่คือประวัติของผมฮะในวันนี้เดี๋ยวผมจะลงให้ คือ part แรกผมจะลง50รอบก่อนฮะดูว่ามันจะได้อะไรมาบ้างแต่ถ้าผมยังไหวผมก็จะลงต่อ ไปยันอีก50รอบ งั้นก็เดี๋ยวตัดไปที่ตอนจบเลยแล้วกันนะครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ลง มาเยอะพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวให้ดูรอบก่อนฮะตอนนี้ผมลงไปแล้ว94ครั้งนะ94รอบ เพราะว่าเดี๋ยว หลังเที่ยงคืนมันจะรีรอบนะ เดี๋ยวอยากให้เพื่อนๆดูก่อนว่าผมลงครบใกล้จะครบละ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะ ไปลงให้มันหมดครับเพราะว่าน่าจะเสร็จหลังเที่ยงคืนพอดี เดี๋ยวก็จะมารวมยอดให้ดูฮะว่า ใช้เจมไปเท่าไหร่ เดี๋ยวพอจบแล้วเดี๋ยวผมมา รวมให้ดูครับว่าได้อะไรมาบ้างรวมยอดให้ดูครับว่าจะได้กำไรหรือว่าขาดทุน ก็โอเคครับเพื่อนๆครับก็จบภารกิจรถไฟพรีเมียมไปแล้ว100รอบฮะ ซึ่งผมก็ไม่ได้ลงต่อเนื่องก็มีแวะทำงานบ้างก็ไปทำธุระบ้างฮะ แต่ก็เสร็จภายใน1วันฮะ ก็ มันก็เลยหลังเที่ยงคืนพอดีก็เก็บอีก5รอบเพื่อเอากล่องฮะ ก็ได้ไป2กล่องกล่อง5รอบ อ่ะก็มาดูยอดรวมกันเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งผมก็ได้ของ rare มาชิ้นเดียวฮะนั่นก็คือนี่ฮะ ได้ดาบใหญ่ซิก เป็น สวัสดแอม ก็นอกนั้นเสียดายตรงนี้ฮะได้ดาบ คาตาน่ามาแต่ว่า เป็นแค่รูเดียวฮะ ผมว่าจะขาย 20M ฮะขายต่ำๆไว้ก่อนให้มันออกเพราะว่าเก็บไว้นานมันไม่ใช่ของแรฮะมันออกยาก ซึ่งไอ้ของพวกนี้ผมก็ตั้งไปเล่นๆฮะตั้งแบบ พอค่า เรียกค่ามานาคืนแล้วกัน ส่วนอันนี้ออกไปเลยฮะอันนี้ก็รูเดียวเหมือนกัน 2M ซึ่งผมว่าผมเปลี่ยนตัวนี้ก่อนดีกว่าผมว่ามันแพงไป เอาราคาเฉลี่ยเนี่ย ก็หินขาวได้มา 98 เมตรฮะ แดงได้มา 83 ก็เดี๋ยวผม ขึ้นตารางที่ผมทำไว้ให้แล้วกันนะฮะว่า มันจะออกมาเป็นยังไงฮะ อ่ะนี่ครับ เพื่อนๆ ผมมาดูตั้งแต่เริ่มต้นเลยเพื่อนๆคือผม ลงแบบพรีเมียมคือใช้ค่าเข้าดันคือ 3 gem ฮะต่อรอบ ก็100 รอบก็300 gem คือผมกดถั่วด้วยนะ ผมกดถั่วไอ้ถั่ว drop 1,000ไป1วันครับ40 gem ก็ผมก็หารตาม rate ฮะก็เอา rate ต่ำไว้ก่อนนะก็ 1M ต่อ4ก็หารไปฮะผมก็ได้มาเท่านี้ ตีเป็น M ผมก็ใช้ไปประมาณ บวกกับค่าหยวนนะฮะค่าหยวน100 รอบ หยวนคือใช้ รอบละ 25,000 ฮะก็100 รอบก็ 2,500,000 คือผมจะลงทุนไปทั้งหมดคือประมาณ 87M ฮะนี่ฮะค่าดันฮะถ้าเราเป็นคำนวณเป็นเงิน M จริงๆแล้ว ส่วนของที่ได้ก็ตามนี้เลยเพื่อนๆส่วนผมก็มารวม ให้ดูฮะว่าได้มาเท่าไหร่ได้มาไอ้137 ล้านฮะหักภาษี 10% ก็จะเหลือเท่านี้ฮะแล้วก็มาลบกับค่าดันของผม นี่ให้กำไรของผมฮะเพื่อนๆส่วนตัวผมว่าเหนื่อยมากฮะ ได้มาแค่นี้ผมว่าเหนื่อยนะ แต่ก็ถือว่าได้กำไรฮะลุ้นของแหล่ ส่วนใหญ่ก็นี่ครับประมาณนี้ครับถ้าไม่ได้ของแรคือ สมมุติว่าผมไม่ได้ของแรนะเพื่อนๆนี่แค่ชิ้นเดียวเนี่ยถ้าผมไม่ได้ชิ้นนี้ชิ้นเดียวคือผมขาดทุนเลยนะ ขาดทุนเลย ถ้าไม่ได้สักชิ้นเลยคือยับอ่ะผมบอกเลยว่ายับเหนื่อยเปล่าฮะ ซึ่งช่วงนี้ก็ ผมว่าอย่าเพิ่งลงดีกว่าว่า rate มันไม่ work เท่าไหร่ rate ตรงนี้มันยังแรงอยู่ฮะ ต้องขยันจริงๆฮะ ก็เป็นยังไงครับเพื่อนๆ สำหรับคอนเทนต์แบบนี้ก็ถ้าชอบก็กดติดตามให้รอเลยครับเดี๋ยว ผมจะทำแบบนี้มาเรื่อยๆฮะ แพทต่อไปนี้แน่นอนนะผมสร้างตัวไอ้วอลมาเนี่ยเพื่อจะ ไปถล่มดันส้มดันเขียวฮะ เดี๋ยวพอแพทหน้ามาเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าไอ้ดันส้มดันเขียวมันคืออะไร ผมจะไปล่ากำไร แล้วก็จะไปถล่ม ดันแมงฮะ ส่วนคลิปนี้ก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับอ้อ ฝากไว้นิดนึงเพื่อนๆตอนนี้ผมก็สร้างกิลด์ฮะ ถ้าใครอยากเข้ากิลด์ผมก็ add เพื่อนมาได้เลยฮะ add เพื่อนมาได้เลย ถ้ากิลด์ว่างนะผมก็จะทักกลับฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ